นี่นะคะเรามาซื้อแก้วเอาเอาแก้วอะค่ะ ชุดแก้วอะค่ะ
ชุดแก้วนะคะจะเป็นตัวพรนลิงสองชิ้นโดนัทสี่ชิ้นค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีน้ำส้มให้ค่ะคุณลูกค้า
อ่า ค่ะ อ่าเลือกโดนัท สวัสดีค่ะวันนี้นะครับเด็กๆก็จะมาซื้อมิสเตอร์โดนัทอ่า อ่าเอาไปเลือกโดนัทอ่ะ
แม่คะไปซื้อของเล่น
อ่ามา เอาโดนัท
สี่ร้อยแปดสิบ
อ่าเลือกแก้วแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อโปรแบบเลือกแก้วกันนะคะอ่าอย่าไปจับลูกเดี๋ยวแม่เลือกให้
อยากได้สี ดอลลี่
อ่าอ่าเดี๋ยวแม่เลือกแก้วก่อน เออ นี่นะคะเรามาซื้อแก้วเอาเอาแก้วอะค่ะ ชุดแก้วอะค่ะ
ชุดแก้วนะคะจะเป็นตัวพรนลิงสองชิ้นโดนัทสี่ชิ้นค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีน้ำส้มให้ค่ะคุณลูกค้า
อ่า ค่ะ อ่าเลือกโดนัทนี่นะคะเลือก
จะเป็นตัวยี่สิบเก้าบาทสี่อ่าสองชิ้นค่ะ
ค่ะเอาพอนเดอริงเอาสตรอเบอรี่เหรอคะสองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ว
ยี่สิบยี่สิบสองกับยี่สิบห้าสี่ชิ้นค่ะ
อีก อ่าค่ะแล้วก็เอา
โอ้ พ่อบอก
ไอเนี้ยค่ะที่สตรอเบอรี่สองชิ้นนะคะ
สตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ เหลือ
แล้วก็เอาไอเนี้ยค่ะช็อกพีนัท
ช็อกพีนัทนะคะ
ค่ะ
เปาจะจับเปา
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง
ถ้าเปาจับนะพ่อจะให้เปา
ครบแล้วค่ะคุณลูกค้า
อ้าวครบแล้วใช่ไหมคะ
เอาเป็นลายนี้นะคะ
ค่ะ
จะหนูเอาแก้วใบใหม่ให้
อ๋อมีใหม่ๆใช่ไหมคะโอเคค่ะ นี่นะคะเราก็มารีวิวว่าเราซื้อแก้วอ่านี่เด็กๆชอบมากเลย
แม่คะแม่ซื้อของเล่นให้หน่อย
โอ้ โอ้มานี่ครับ
<laughs>
โอ้ครับ
นี่นะคะ
มานี่ครับ
นี่อันนี้คือโดนัทที่เราเลือก
อังเปาอังเปามานี่ครับลูก อะไร
นี่ค่ะ
อังเปามานี่
เอาครับ
เปามานี่
อ่า
แก้วแก้วน้ำ
นี่ครับ
กดยัง ช็อกลิง ตอนนี้ที่เต็มยังที่เต็มแล้วจ้าเฮ้ยเดือนหน้า
อ่านะคะ นี่นะคะนี่เด็กๆก็มาเลือกโดนัทเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์แล้วเราเอาชุดแก้ว
อยากเอาค่ะ
ครับป่าครับ
แม่ซื้อของเล่นให้หน่อยช็อกโกแลต
อ่าค่ะเลือกให้แล้ว
ค่ะแม่ครับแม่
นี่ นี่นะคะ
แม่ค่ะแม่ครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะแล้วก็เงินในนี้นะคะ
เงินไหม เงินไหม แม่ครับ
ค่ะ
น้ำมันหนึ่งพัน
ไป
อ่านี่นะคะพี่เขาก็
นะคะ
รับให้แล้วรับเงินให้แล้ว
เล่นหน่ะแม่
เปาห้ามจับเปา
อ่า
ไม่อยากได้ของเล่น
เปา เปาห้ามจับ
อ่าอย่างได้ของเล่นได้โดนัทแล้วยังเอาของเล่นด้วยอ่านี่
ไม่เอาเปาไม่จับ
ก็ไม่ติดหรอก
ค่ะ อ่าได้แก้วพี่หมีแล้วนี่นะครับแล้วก็ชุดโดนัทอ่าใครจะถือครับ แก้วใหญ่กว่าตัวอีกมั้งเนี่ย
ค่ะ
มาเยอะ
ระวังหล่น
ได้ของเล่น
ถือดีๆลูก
อยากได้ของเล่น
ถือดีๆมันหนักลูก
โอเคนะคะอันนี้เราก็ซื้อ
ของเล่นด้วย ได้โนนัทกับของเล่น
ที่มิสเตอร์โดนัทเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะ
ได้โดนัท
แปดร้อยหนึ่งบาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะสุขภาพดีความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดนัทกับของเล่น
อ่าเรียบร้อย
ค่ะ
นะ
อ่าแล้วก็
ขอบคุณมากนะคะ
ครับไม่อยาก
ค่ะโอ้กับเปาก็เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาซื้อนะครับเดี๋ยวพี่หมีพี่มิสเตอร์โดนัทรออยู่
ไม่อยากได้ของเล่นไม่อยากได้ของเล่น
โอเค ครับ
อ้า ว
บ๊ายบาย
ก็อยากได้ของเล่น
ครับ
ก็อยากได้ของเล่น
อ่าปลาป๊กเปาจับมือคุณพ่อครับเปาเปาจับมือคุณพ่อ
อ่าค่ะได้แล้วบายนี่นะครับ เมื่อเราไปซื้อจากที่ร้านแล้วนะ วันนี้ปีโป้ก็จะมาเปิดกล่องมิสเตอร์โดนัทที่ซื้อคู่กับพี่หมี kakao นี่อันนี้อันนี้นะคะเป็นเซตนะครับที่คุณแม่ อยากได้มากเลยคือแก้วแก้วหมีนี่นะครับ นี่แก้วหมีในนี้ก็จะ ขนาด ยี่สิบหกออนซ์
มันเป็นแบบนี้แล้วมันอันนี้มันไปโดนอันนี้
อ๋อเหรออ๋อมันไปโดนหน่อยไม่เป็นไรครับ ขนาด ยี่สิบหก ออนซ์แล้วมีน้ำส้มด้วย นี่ปีโป้เปิดให้ดูหน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูซิว่าปีโป้ซื้ออะไรมาครับ
อันนี้
โอ้โห ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคุณแม่ซื้อคู่กับเซตโดนัทนะครับ ก็คือเราจะได้พอนเดอริงสอง เลือกได้ว่ารสชาติอะไร แล้วก็ได้โดนัทนะคะ ราคา ยี่สิบสอง บาทถึง ยี่สิบห้า บาท อีกสี่ชิ้นโหปีโป้บอกว่าชอบมากอ่ะปีโป้หยิบได้เลยครับ อยากจะกินเลยครับ โอ้โห อร่อยไหมครับเนี่ย อันนี้จะเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่นะครับ
สตรอเบอรี่น่าจะอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ นี่นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโดนัทสตรอเบอรี่ที่ที่เขาแปะอะไรนะ เป็น
เขาลงโลนั้นแล้ว
อ๋อ ราดนะครับ เป็นซอสสตรอเบอรี่มาด้วย แล้วก็นี่มีซอสสตรอเบอรี่ในในหลอดด้วย ที่ปีโป้กำลังดูดอยู่นะคะ เพื่อนๆ อร่อยไหมครับ โอ้โห ถึงใจมากเลย
ใกล้จะหมดแล้วมันจะดูดยาก
อ๋อเหรอครับ นี่เดี๋ยวให้น้องเปานะครับ อันชิ้นนี้นะครับ แล้วน้องโป้ก็กินชิ้นนี้นะครับ แล้วโป้ก็เลือกพอนเดอริงของสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ อืม นี่นะครับ เซตคู่กันนะครับของมิสเตอร์โดนัทอันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ทั้งแก้วพี่หมีบวกน้ำส้ม ยี่สิบหก ออนซ์แล้วก็โดนัทอีก หก ชิ้น นี่นะครับอูน้องปีโป้กำลังอร่อยเลยนะครับ กับโดนัท เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยว
งำงำ
น้องเปาตื่นมา เดี๋ยวน้องเปาก็กินด้วย อันนี้นะคะ ปีโป้กับน้องอ่างเปาก็เดี๋ยวขอไปกินมิสเตอร์โดนัทก่อน นะครับ MangMangPlay ก็ขอจบการรีวิวมิสเตอร์โดนัทบวกแก้วพี่หมีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบาย ช่องอะไรนะครับ
ถั่วกระเด็น
ช่องอะไรนะครับ
ช่องแมงแมง
เพ
ช่องแมงแมงพบครับ
ว้าวแมงแมงวับครับ โอเคครับบ๊ายบาย ว้าว ขอซูมอีกรอบ ว้าว แล้วก็
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ว้าว
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้คือซอสสตรอเบอรี่ อันนี้ของน้องเปานะครับ โอเคครับบ๊ายบาย
เรียมันเลอะเทอะ
ไปกินของจริงละ บ๊ายบายครับ